สวัสดีครับ ผมฟุก Fishing with me วันนี้ผมจะพาทุกคนมาตกปลาข้างทางกันนะครับผมก็ได้ตกปลามาสักพักแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ตัวเลย กะว่าจะตกอีกสักแป๊บแล้วก็จะกลับบ้านละ แต่อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ไปชมกันในคลิปเลยนะครับ
มันมาเป็นคลื่นเลยทุกคน แต่ไม่กัด มันซ้ำ กัดแล้วกัดแล้วทุกคน กัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว ทุกคน จะมืดแล้ว ว่าแล้ว ตายเถอะ ยังไง โอ้ย จะกลับบ้านแล้วนะทุกคน นี่นะ โอ้ยไซส์สวยเลยทุกคน ผมปล่อยให้กลืนแล้วมันกัด ปุ๊บแล้วลากลงน้ำนะฮะ สายไม่วิ่งด้วย กัดแล้วแบบว่า ดำลงพื้นเลยฮะ ตัวนี้4 ขีด 5 ขีดได้ครึ่งโลได้ครับตัวเนี้ย โหยอ้วนตับ จะมืดแล้วนะครับ ท้องฟ้ารับแล้วโอ้ คือ กัดเบามากปลาระแวงมาก คิดว่าจะไม่ได้คลิปวิดีโอแล้วนะฮะ จะกลับบ้านอยู่แล้วโอ้โหดูสิ กลืนนะฮะ ไม่ได้เอาครีมมาด้วยทุกคน นี่คือปัญหา คือผมไม่ได้เอาครีมมา นี่นะครับ กัดแจม นี่ อยู่ข้างในคอเลยแจม แจมจริงๆครับ สุดยอดมากขอบคุณมากครับ